สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คอมบังวา สบายดีกันหรือเปล่าคะ แม่บ้านไทยสะใภ้ญี่ปุ่นก็ทำความสะอาดบ้านทั้งวันเลยค่ะวันนี้ วันอาทิตย์ไม่ได้ไปไหนทำความสะอาดบ้านค่ะเพื่อนๆ ทำความสะอาดบ้านรอปีใหม่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย ให้น้ำต้นไม้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ครัวแม่บ้านก็จะเป็นลักษณะนี้ <laughs> ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ต้นไม้ใบไม้ก็กำลังสวยค่ะเพื่อนๆค่ะ สีเขียวจีเลย สวยมากเลย มีกำลังใจเด้ญี่ปุ่นเขาจะนิสัยดีเนาะ เพราะว่ามีอะไรเขาก็แบ่งกันกิน <laughs> น่ารักมากเลย ดูสิคะ ลูกใหญ่แล้วสวยด้วย วันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้ไปไหนเลย สนุกก็อยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านทำความสะอาดครัวนะคะ เพราะว่าจัดตกแต่งบ้านจะปีใหม่แล้วเนาะ แต่พอบ้านเขาไปเที่ยวคนเดียวไปตั้งแต่คืนวันพฤหัสเขาจะเขาไปออนเซ็นมา พอบ้านเขาหนีไปเที่ยวเราก็ให้เขาไปเพราะว่าเขาจะได้ผ่อนคลายเนาะ ผัวเมียอยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอย่างเงี้ย ให้เขาไปผ่อนคลาย เขาไปอาบน้ำออนเซ็น ให้เขาไปคิด <laughs> ให้เขาไปทบทวนความคิดของเขาเนาะ เราก็อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านเราเป็นแม่บ้าน <laughs> ดูสิคะพวงใหญ่มากเลย หูย พวงใหญ่แล้วก็ลูกสวยเนาะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่มากเลย คุณยายข้างบ้านให้มาลูกใหญ่มากเลย สวยด้วย <laughs> ให้แม่ย่ามานะคะ แม่ย่าก็แบ่งมาให้ลูกสะใภ้ <laughs> น่ารักก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูว่า อ่า คนญี่ปุ่น คุณย่าใจดีเนาะ ให้แบ่งมาให้กิน บ้านคุณย่าปลูกต้องสองต้นนะคะ เพื่อนๆ ส้ม วันหน้าจะไปขอถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube นะคะ ถ้าหากคุณย่าเขา อ่าให้ถ่ายเราจะไปขออนุญาตคุณย่าเนาะ สนุกก็วันนี้วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่บ้านทำความสะอาดบ้าน จัดครัว เพราะว่าถ้าหากรู้สึกไม่สบายใจหรือว่ามีปัญหาในครอบครัวสนุกก็จะชอบอ่าทำบ้านให้สวย ทำบ้านให้สะอาด เอาต้นไม้สีเขียวมาใส่ในบ้าน เราก็จะรู้สึกว่า อ่ะโล่งใจ <laughs> สนุกก็ทำเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ทำความสะอาดจัดนู่นจัดนี่ <laughs> ถ้าหากจัดให้มันสวยเราก็รู้สึกอืมสบายใจเนาะก็ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ อากาศเป็นยังไงบ้างทางนู้นทางนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ญี่ปุ่นเริ่มหนาวแล้วอากาศเย็นแล้ว วันนี้ก็มีส้มมาอวดเพื่อนๆด้วย คุณย่าน่ารักมากเลย คุณย่าข้างบ้านน่ารักน่ารัก <laughs> ให้ส้มมาลูกใหญ่ใหญ่สโนก็จัดโน่นจัดนี่ <laughs> วันนี้ก็พูดคุยเนาะพอนานๆทีอ่าอยากขึ้นไลฟ์สดเนาะอยากขึ้นไลฟ์สดแต่ขึ้นคนเดียวก็ยังไงล่ะเขินๆอายๆยังไงก็ไม่รู้ก็เลยอ่ะอัดคลิปวิดีโอลงให้เพื่อนๆ <laughs> ก็ทางบ้านอยากดูด้วยเนาะแม่ของสโหนเขาก็ติดตามช่องของสโหนอยู่เขาก็อยากรู้ว่าลูกสาวใช้ชีวิตยังไงในญี่ปุ่นเนาะสโหนก็มีลูกสามคน <laughs> แต่เขาก็ลงมาแล้วก็ให้พร <laughs> สิ่งไหนที่ไม่ดีมันจะได้ออกไปในหัวใจเรานะคะเพื่อนๆก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้สโหนก็มาพูดคุยทักทายคิดถึงเพื่อนๆเราส้มมาให้เพื่อนๆดูว่าคุณยายข้างบ้านน่ารักมากเลย ก็ <laughs> วันนี้จะแบ่งให้ลูกแล้วก็ให้สามีแล้วก็ให้สโหนทานนะคะ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆท่านเลย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลย สามีค่ะ คุณสามีนะคะ ดูสิคะ สบายสบายกลับมาจากอองเซ็งค่ะ หนีไปเที่ยวอองเซ็งตั้งแต่คืนวันพฤหัสนะคะ กลับมาก็ดูทีวีดูคอมพิวเตอร์นะคะ สามีที่บ้านก็หน้ายุ่งยุ่งเหยิงเหยิงนะคะ ดูสิคะ ไม่ยิ้มไม่แย้มไม่ทักทายเพื่อนๆเลย <laughs> ไม่ทักทายเลย <laughs>